โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะ สวัสดีครับ เออสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PERT Lab Channel นะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ เอ็น พี ซี Event Exchange เนาะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ เวลาเราจบ Event แล้วเราเหลือเศษ scroll เศษเหรียญของ Event ต่างๆอ่ะ ให้เรามาที่นี่นะ ตรงกลางเมืองคัสอะไรนะ ชื่อเมืองอะไรนะ เอ่อ คาสลันนะ นี่นี่ตรงนี้นะ อ่า ก็มาตรงนี้ หรือว่าเราจะมากดที่ตรงนี้ก็ได้เนาะ จะมีคำว่า เนี่ย Event Currency Manager ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยคืออะไรเนาะ ก็อันนี้คือบนสุดเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาทีหนึ่ง ก็เจอคำว่า Event Currency Manager ก็นั่นแหละ ไม่รู้ว่าภาษาไทยคืออะไร กดมาก็มาที่ตัวนี้เนาะ ก็เข้ามาดูกัน กด buy ก็จะมีพลั่วเนาะ พลั่วรู้สึกจะเป็นกิจกรรมจินน้ำป่ะ ถ้าใครยังมีเหลืออยู่มาแลกเป็นทองได้เนาะ ได้ สองพัน โกต่อหนึ่งพลั่วเนาะ แล้วก็กิจกรรมตัวพัดธาตุลมนะ ไอ้ขนมไหว้พระจันทร์นะฮะ เราก็แลกตรงนี้ได้เนาะ ก็อันเนี้ยผมแลกให้ดู เก้า อัน ปั้ง ก็จะได้เงินมา เก้าพัน อย่างนี้ อ่า แคนดี้เหลือร้อยหนึ่ง อาจจะแลกก็แลก อันนี้ผมเก็บไว้เผื่อมันวนกลับมา ไม่รู้นะ คือนี้มโนเองก็ แต่ผมแค่รู้สึกว่าแลกไปมันก็ได้แค่พันหนึ่งอะไรอย่างงี้ไหม ก็เลย ไม่ ไม่แลกก็ได้ เก็บไว้ แต่อันนี้ฮะ ตั๋ว ตั๋ว โอ พี เอ็ม เนาะ วันพันแมน เออ คืออันเนี้ยที่มันมีเยอะเนี่ย สี่ร้อย กว่าตั๋วเนี่ย เพราะว่า เอ่อ ผมมานั่งคิดดูแล้วว่า โอ้ อันนี้ก็คือไม่ทันแล้วเนาะ ยังไงตอนที่ลงคลิปก็คงจบละ แพ็คพวกนี้ มันจะมีแพ็คอันไหนนะ อันนี้ เออ แพ็คอันเนี้ย มันถูกกว่าซื้อ scroll ส้มในตู้ทั่วๆไปพวกนี้ เออ คือ scroll ส้มที่มันบอกว่าแบบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นี้ อย่างเงี้ย สี่สิบเจ็ด ดอลได้ สี่สิบแปด ดอลได้ เก้าสิบ scroll อ่ะ มันยัง มันยังคุ้มไม่เท่าอันนี้ไง อันนี้มันคุ้มกว่ามากๆ ผมก็เลย เออ งั้นก็จัดแพ็คนั้นไปเลย เนาะ โดยที่แพ็คพวกนี้ผมไม่ได้จัดเลย เห็นไหม เออ ผมมาจัดแพ็คนี้อันเดียวเนาะ แพ็ค Step Up เพราะว่ามันได้ scroll สี่ถึงห้าดาวใช่ไหม แล้วก็ครั้งที่สองมันได้เนี่ย scroll ห้าดาวเดวิลมอน อันนี้คือทำให้ผมเลือกเนาะ แล้วก็มันแถมห้าดาวอีกอันหนึ่งใช่ไหม ซึ่งราคามันเอาจริงๆมันก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อไม่ถือว่าถูกแล้วกัน คือเหมือนได้ Devil แถมมาในในในความคิดผมนะ เพราะว่า scroll ห้าดาวมันก็เหมือนได้เอ่อ scroll แสงมืดอันหนึ่งดีๆนี่เอง ดีกว่าด้วย เพราะแสงมืดออกสามดาวใช่ไหมอันนี้ออกห้าดาวแน่นอน แล้วโอกาสได้แสงมืดอ่ะมันเท่าๆกันกับ scroll แสงมืดนะ เออโอกาสได้แสงมืดห้าดาวอ่ะมันเท่ากับ scroll แสงมืดสามถึงห้าดาวอ่าเออใช้คำนี้ถึงจะถูกเนาะ อ่ะทีนี้อันนี้ผมไม่ได้จะมา review แพ็คแพ็คอะไรนะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดกาชาโดยการแลกไอ้นี่ก่อน เนื่องจากตอนนี้มีอ่าสี่ร้อยสองอันนะ ผมแลกเลย ปั้งได้มาสี่ร้อยสองอันละ ทีนี้ก็ จะเห็นว่าอ่ะ scroll ผมก็หมดแล้วนะ โดยตู้พวกนี้ผมเคลียร์ไปแล้ว อ๋อแต่ตู้นี้ผมไม่เคลียร์นะ ผมกดไปสองร้อยห้าสิบโลเอา ผมเอาแค่ตัวไง ได้ผมได้สองตัวครบแล้วผมก็ไม่กดละ อ่ะทีนี้ตอนนี้มีกิจกรรมอันนี้ครับ พอร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าดาวร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ซึ่งเขาให้มารอบหนึ่ง แล้วก็ก็คือมันกดได้สามรอบนั่นแหละ เอ่อทีนี้ที่ผมต้องการคือเดี๋ยวก่อนนะขอขอขอเช็คนิดนึง ผมจำได้ว่าผมต้องการกาโร่ตัวหนึ่งนะ เออเนี่ยกาโร่หนึ่งตัวจะเป็น awake สิบห้านะ แล้วเดี๋ยวจะไปกดเจนอตอีกสองตัว ก็จะได้เป็น เอ่อ อะไรวะ awake สิบห้าเออ นั่นแหละ ก็ไม่รู้เนาะว่าพรมันจะบันดาลให้อย่างนั้นไหมนะ แต่ที่แน่ด้วงแสงกับอาร์คน้ำผมจะยิ่งใหญ่นะฮะ แล้วเดี๋ยวต้นเดือนหน้าค่อยมาว่ากันใหม่เนาะว่าจะ เอาเป็นตัวสลัดน้ำหรือเอาอะไร อ่ะ ตามนั้น ไป เอ่อ อยู่ไหนนะ ตึง อ่ะ ตอนนี้มี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด scroll เนาะ ก็คงกด เดี๋ยวผมกดเศษก่อน มันมีเศษ summon อยู่ตรงนี้เห็นปะแปดร้อยกว่าเนาะ เดี๋ยวกดไปก่อนนะกดได้กี่อันวะ เออ กดได้กี่อันอะ สาม สามร้อยถือ สามร้อยคือสิบ อ๋อ ยี่สิบ ยี่สิบ เกือบเกือบสามสิบว่ะ ก็กดไปแล้วกันเนาะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็ยังไม่ได้สี่ดาว แปด <laughs> เก้า สิบ สิบ สิบครั้งได้สี่ดาวหนึ่งอัน โอ้ก็สิบออกสิบเปอร์เซ็นต์ไง อ่ะ นับใหม่สอง สาม สี่ โอ้ ออกเร็วแฮะ ดวงหรือดวงดี อุ้ย ห้าดาวมาเลยปะ ห้าดาวอ่ะ อุ้ย สี่ดาวมารัว เฮ้ย สี่ดาวมารัวมาก เหลืออีกสิบครั้ง โอ้ ไม่ ไม่ได้นับแล้วว่ากี่ครั้ง สี่ดาวมาอีกแล้วครับ คือไม่ได้นับว่ากี่ครั้งนะ แต่ว่า รู้เลยว่ามันมาเยอะกว่าเลทแน่ๆ มา โอเค โอเค กดไปไม่รู้กี่ครั้งละ อ่ะ พรยังไม่ออกเนาะ พรผมเอาแต่ห้าดาวนะ สี่ดาวผมยังมีแสงแสงมืดไม่ครบ ผมก็จะไม่ไม่ใส่ตัวไปเนาะ คือ มันยังไม่ได้มีตัวที่อยากจะใส่อะฮักฮักแสงอีกตัว แต่ก็ นะฮักมืดอ๋อมันมันฮักมืดแล้วนี่หว่า ไม่ได้ เออ ก็ก็คือไม่มีแหละ โอเค ไป ลุยกัน อุ้ย หรือวันนี้ดวงเราจะมาวะ ผมควรเปิดแสงมืดวันนี้ปะ พรแรกมาแล้วครับ ทีเดียวเลย ไม่ไม่ทันได้ลุ้นฟ้าเลยนะ ไม่คิดว่าจะมาในทีเดียวไง เปี้ยง เมื่อกี้เราเริ่มจากเท่าไหร่วะ หกสิบปะ ประมาณหกสิบอะ ก็กดมาสี่สิบเหรอ สี่สิบห้าสิบปะอู้ อ้าว ได้เบสซิ่งวูฟเหลือ เหลือตัวเดียวนะ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ห้าดาวมารัว ห้าห้าห้าดาวมารัว เอ้ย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  ใช่ปะ ใช่ปะ ใช่ปะผม ผม ผม เอ้ยมัน มัน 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 มันห้าดาวมันมารัวไปอ่ะ ช็อก เอ่อ อันนี้ไง กาโร่เวกสุดแล้วนะ ต่อไปผมจะเอาเจนอสสุด แล้วก็ด้วงกับอาร์คนี่ผมเล็งไว้แล้วเนาะ คือด้วงกับอาร์คผมเอาเวกสิบห้าแล้ว แต่ว่า สมุดมัน ผมจะเอาสมุดเพิ่มนะ เอ่อ นี่ไงเพิ่งห้าเอง ส่วนด้วงแสงลูกสิบแปดเป็นเก้าป่ะแปดเนี่ยกดอีกทีเป็นเก้า อ่ะ ไป ต่อเลย ต่อเลย ถ้าดวงมันกำลังมา มัน ต้องมาอีกใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม เอออยากรู้ว่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เราเริ่มจากพันสองร้อยห้าสิบใช่ป่ะ กดไปไม่ถึงร้อยครั้งหรอ ไม่ถึง ไม่ถึงสิบครั้งอะนะ ไม่ถึงร้อยโล โอ้ย ไม่ถึงร้อยโลได้ห้าดาวสามตัว สี่ใช่ปะ ห้ามาแล้วหนึ่ง เฮ้ย ทำไมมารัวขนาดเนี้ย ทำไมมารัวขนาดเนี้ย มาอีกแล้ว อุ้ยมัน คือมันชดเชยตอนคลิปก่อนเหรอ ขาดอีกหนึ่งอันน่ะใช่ไหม ขาดแสงมืด ขาดดวงแสง ขาดดวงแสงมาเร็ว โอ้ยยัง เริ่มเริ่ม เริ่ม กูเริ่มเกลือละ <laughs> มาแล้ว เออ เฮ้ย โอเคนะ เฮ้ย หนึ่งพัน เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลบ เก้าแปดแปด เก้าแปดศูนย์ สองร้อยเจ็ดสิบโล ผมได้ห้าดาวมาหกตัว ป้า ป้า เอาดิ คือเนี่ยผมเปิดซ้ำแน่ๆเลยคือด้วงแสงเปิดซ้ำผมได้สมุดใช่ป่ะ แล้วผมเอาเดวิลออกด้วย ส่วนอาร์คลมเนี่ย ผมจะเอาเดวิลออกหลักๆเลย จะได้ไปให้ตัวอื่นกิน จะได้ทำฟิตฟิตไฟได้นะ แต่แบบ โอ้โห อันนี้ อันนี้ อันนี้มาแบบเบิ้มอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เช็คอีกทีหนึ่งนะฮะ เจนอตขาดหนึ่งตัวนะตอนนี้ นี่นี่ ด้วงแสงตอนนี้มีอยู่สิบหกตัวใช่ไหม ทีเนี้ยผมมี อยู่ไหนวะ เฮ้ย ดูไงอะ อยู่ไหน เออ เรา เรากองแต่แสงได้ดิ อ่า เนี่ยมีอยู่หนึ่งร้อย ทำไมมีอยู่หนึ่งร้อยไง คือผมคำนวณผิดวะ เอ อ๋อ ด้วงแสงร้อยหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเปิดอีกทัวร์นึงได้เป็นร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ อันนี้มีสองอันไม่ใช่ ต้องดูเศษธาตุอื่นด้วยไง ร้อยยี่สิบเป็นร้อยสี่สิบนะ ขาดอีกแค่ยี่สิบใช่ป่ะ นี่ไง เป็นร้อยหกสิบ ก็คือผมเปิดได้อีกตัวหนึ่งผมก็เอา เอาเดวิลออกได้หมดเลย ไป ไปต่อกันเลยนะ ตอนนี้เก้าเก้าแปดนะฮะ ตอน เอ้ย ตอนนี้เก้าแปดแปด ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มาแล้วหนึ่ง เจ็ดครั้งมาหนึ่ง เฮ้ย มัน มันดวงดีกว่าที่ <laughs> ปกติวะ แปด เก้า สิบ ไม่มาเว้ย สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ่ะ สิบแปด มาอีกหนึ่ง เริ่ม เริ่มดวงไม่ดีว่ะ ดวงกลางๆแล้ว <laughs> สิบแปด ขาดอีกหนึ่งตัวนะ ครบละ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มาได้แล้ว ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยังไม่มาอีก ยี่สิบหก อุ้ย มาเร็วจัด ยี่สิบหกเองอะ โอเค พรครบแล้วนะ ด้วย ด้วย ด้วยความรู้สึกว่าดวงดีนะ ด้วยความรู้สึกว่าดวงดี เดี๋ยว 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 เอ่อ กดประมาณเจ็ดครั้งเราจะได้ตัวหนึ่งใช่ปะ หนึ่ง <laughs> คือปกติอะ สี่ดาวในกสกอร์เนี่ย มันมีค่าประมาณแบบว่า เอ่อ ดูดิ สี่ดาวมันคือหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะ มันคือหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะ มันคือห้าดาวในสกอร์ส้มอะไรอย่างงี้นะ หรือว่ามันคือแสงมืดเลยนะเว้ย แสงมืดห้าดาวในสกอร์แสงมืดอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาเร็วจัง หนึ่ง สอง ขอเกลือเจ็ดทีได้ไหม สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มาเกลือเจ็ดที มา เดี๋ยวเราจะเปิดสับกันนะ สกอร์ ห้าดาวกับแสงมืดอีกแปดใบ มาดูกันว่าเราจะได้ไหม ไม่มีพรนะ เอาพรออกก่อนนะ อย่าลืมนะ มันมีแลกที่ไหนอีกไหมอะ เผื่อ เผื่อมีแลกอีกผมจะได้แบบว่า เอ้ย ไม่ใช่พาร์ทเด กดทีเดียวไง สกอร์แสงมืดหมดยังนะ หมดแล้วเนาะ เออ หมด หมดแหละ คงหมดทุกที่ละ ไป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  มา มาเริ่มจากอันนี้เลย มันห้าดาวอยู่แล้ว แต่ว่า แสงมืดแล้วเหรอ โอกาสออกแสงมืดคือ
I am better against a strong opponent.
ประมาณห้า ดาว แวนน้ำนะ ซ้ำ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สอง เออ เดี๋ยวไปสับ เดี๋ยวไปสับที่แสงมืดนะ คืออยากได้แสงมืดอะวันนี้ดวงดีแล้วก็มา
Strike.
อ้ายนกแก้วลม เออ ซ้ำป่ะเนี่ย เออ จำได้ว่าซ้ำ มา นกแก้วแสงมาเลยดีกว่านะ โพแสง จิ้งจอก ม่วงก่อนได้ไหม ไม่ได้ ม่วงสักที ม่วง เปี้ยง เออ ขอ ขอ ขอมืดดีๆได้ไหม ขอพามืดได้ไหม อ้าว ฮาวมืด ฮาวมืดดีเปล่าวะ ผมจำไม่ได้ว่าฮาวมืดดีเปล่าวะ เฮ้ยฮิวได้ถือว่าดี transfer นี้เออดีเลย โอเค โอเค คง คงพอได้ได้ใช้บ้าง ไป scroll ห้าดาว เปิด ผมเปิดหมดตรงนี้แหละ scroll ห้าดาว วันนี้ดวงดี วันนี้ถือว่าดวงดีเราจะเปิดต่อ คือ ผม
No one can hurt you.
อะไร อาร์คน้ำ อ้าว พี่หมดพอแล้ว เอาอาร์คแม็ก เอาอาร์คมืด อาร์คแสง <laughs> มาเกินนะเราอ่ะ นี่นี่พรกูหมดแล้วใช่ปะก็พรก็หมดแล้ว มาอะไรอีก เอ๊ะ มาอะไรอีกมาอีกทีปะเนี่ยคือออกตัวดีนะ แต่ขอเป็นแสงมืดเลยได้ปะขอเป็นแสงมืดเลยได้ปะ
Promise to be always with me.
อะไรอ่ะ น้ำ โอ้เป็นถ้าเป็นพายมืดนี่คือยิ้มเลยนะ ได้ New Monster เว้ย ไม่เคยมีอ่ะเนี่ยผมไม่เคยมีพาย ผมมีพายลมแล้วมั้งมันจะเป็นตาม attack เนาะ evasion down โอ้ไม่ โอเค เอ่อเอามันชุบ ชุบแล้วมีอมตะ ชุบแล้วมีอมตะเอ่อ อ๋อ เฮ้ย ก็โอเคนะ คือถึงจะเป็น skill ตาม damage ติดตาบอดอะไรที่มันดูห่วยแตกนิดๆหน่อยๆก็เถอะนะ แต่ว่า skill นี้มันดูดีเลยอะคือไอโซไอโซคำว่า soul protection คือถ้าเกิดตายคือแปะ buff ลงไปก่อน แล้วถ้าได้ buff นี้อยู่อะแล้วตายมันจะเกิดมันจะชุบขึ้นมาเองโดยที่มีเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีนะ แล้วก็สามารถชุบ ก็คือถ้ามีตัวตายมันก็ชุบไปแหละ protect to itself and อ๋อ มันคือ protect ตัวเองเท่านั้นนี่ อืม ก็คือทำให้ตัวเองตัวเองตายแล้วชุบตัวเองได้ เออ แล้วก็สามารถที่จะชุบเพื่อนได้หนึ่งตัวเนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดี ขออีกทีนึงแล้วกัน แล้วเดี๋ยวไปแสงมืดต่อ ขอแสงมืด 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 มา อะไรวะ เสียงไม่ดีเลย <laughs> กูว่าละ คือเสียงมานี่คือรู้เลยว่าไม่ดีอะ <laughs> เออไม่เอานะไอ้ระเบิดมืดวามืดอะ <laughs> มา ไม่มาสับสองตู้ได้แหละ ให้มันรู้สึกแบบมีฟ้าม่วงเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ แบบว่าดวงจะดี
What is this burning thirst?
ฟิตไฟเหรอ แวน คือไง เอาไปให้แวนลมกินเหรอ เกาหัวเลย เอ้ย อยากได้แสงมืดเพิ่มอ่ะ คือผมไม่เคยเปิดได้เอาจริงๆนะ คือดูดิ ไมเลจขึ้นมาหนึ่งแล้วอ่ะ เอ้า อินเทอร์เน็ตเป็นไรเนี่ย เอ้ยเน็ตผมยังอยู่นะ เอ๊ะ เน็ต เน็ตผมไม่อยู่แล้ว โอเค มันเป็นที่เน็ต แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา อ่ะ โอเค เน็ตกลับมาแล้ว เป็นลางเลยปะเนี่ย ฮะ เป็นลางเลยปะเนี่ย อะไรอะ Next Free Summon ไม่มีอะไรนี่ มาต่อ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  ไป เฮ้ย เน็ตกระตุก เน็ตรีไปทีนึง แล้วอย่างนี้จะได้แสงมืดกันเลยปะล่ะ ตัวอะไร
Wind over water.
ลมเลยเหรอ
The way of the world.
โอ้ยอ่า ถ้าได้ ถ้าได้แพนด้าลมคงทำเลยอะแต่บีดมองนี่ขอคิดก่อนนะ คือ คือเป็นตำแหน่งที่อยากได้ แล้วเป็นธาตุลม นี่คือตำแหน่งที่อยากได้เลย ประเด็นคืออยากได้แพนด้ามากกว่า แต่ตัวนี้มันก็ดี คืออนาคตอะแต่ว่าตัว Dark Knight มา ผมว่าตำแหน่งนี้ผมยกให้ Dark Knight ลมนะ เอ้ย ไม่ใช่ Dark Knight Dragon Knight ผมว่าจะยกตำแหน่งนี้ให้ Dragon Knight ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมจะกดอีกทีหนึ่งในห้าดาวนะ แล้วค่อยไปแสงมืดต่อ อยาก อยากจบด้วยแสงมืดอะเผื่อได้แสงมืดใบสุดท้ายหล่อๆนะ เพอเจอร์อยู่ เพอเจอร์อยู่
You will be put into an eternal sleep.
อุ้ย จินลม เอามาทำไมวะ เอา เออ เอามาทำไมวะ เอ้ย มาเร็ว แสงมืดอะมาเฮ้อะ ห้าดาวอะ กูเริ่มแป้วแล้วนะ มา ซ้ำป่ะเนี่ย มา เอาแบบ ปุ๊บปั๊บห้าดาว โถ <laughs> มา แจ็คเกิลลม มา ขอลุ้นละ สามใบสุดท้าย สามใบสุดท้าย มาสักทีเฮ้อะ โอ้โห ทำไมอ่ะ เพื่อนๆเขากดกันแบบ สิบห้าใบออก สี่สิบใบออก ทำไมผมกดมา รวมนี่ไปก็คือ เจ็ดสิบ กว่าใบ แปดสิบ ใบนะ ยังไม่ออกอ่ะ นะ ทำไมอ่ะ จินน้ำ โอ้โห ได้จินมา โอเค ช่างมัน เดี๋ยวไปรีเซตเดวิลจากจินออกอีกนะ ใบสุดท้ายนะ อืม สาธุเก้าเก้า ปัก เออ ก็ว่าวันนี้ดวงดีแล้วนะ เนี่ย ดวงดีจากสกอร์ส้มแล้วนะ อารมณ์ดีเลย ทำไมมันทำอย่างเงี้ย เอาฟิตไฟสักสองร้อยโลไหม ฟิตไฟสักสองร้อยโลไหม อย่าเลยคลิปคลิปยาวแล้วคลิปยาวแล้ว ไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกันนะ โอเค ใครยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับ ตอนนี้มี openchat แล้วนะอยู่ใน description ก็กดจอยกันเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับมีคำถามอะไรผมตอบได้ผมจะรีบตอบทันทีเลย โอเค เจอกันคลิปหน้านะ เจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ